สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องซุปตานะคะ ที่รักของเรานะคะหรือว่า Dear Supta นะคะ ก็มีข่าวแซ่บๆเกี่ยวกับดาราที่พวกเราชื่นชอบ เอ๊ะ ชอบหรือเปล่าคะ แต่แอดมินเป็นติ่งนะคะของดาราคนนี้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะกด subscribe กดติดตามให้พวกเรานิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย และก็จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆนะคะ จากพวกเรานะคะ เราจะไปชัยชอนเอาข่าวนะคะ ของซุปตาที่รักของทุกท่านนะคะ มานำเสนอนะคะ วันนี้นะคะเป็นข่าวของใครเอ่ย ชมพู่อารยานะคะ แม่เจ้าเธอทำชาวเน็ตนะคะ ตาค้างเมื่อเธอปล่อยภาพริมสระว่ายน้ำ ท่อนล่างบอกว่าแซ่บมาก แซ่บยังไงเดี๋ยวไปดูนะคะ เอ่ออารยาเอฮาเกตเนี่ยเป็นดาราที่ยืนหนึ่งเรื่องแฟชั่นจริงๆสำหรับคุณแม่ลูกแฝดนะคะ ของนางสายฟ้าแล้วก็น้องพายุ นะไม่ใช่เรื่องการแต่งตัวที่เก๋ไก๋กว่าใครนะคะ คุณแม่ก็ยังมีรูปร่างที่เรียกว่าเซ็กซี่เก๋ไก๋ ไม่แพ้ใครๆเลย เพราะคุณแม่ดูแลตัวเองดีมากค่ะ อันนี้ดิฉันยอมรับนะคะ คุณแม่ชมพู่ไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลย หลังจากที่คลอดน้องสายฟ้าและน้องพายุจนป่านนี้น้องๆโตกันแล้ว คุณแม่ก็ยังเซ็กซี่นะคะ สวยงามไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เอ่อแต่ยังไงก็ตามนะ คุณแม่ก็ไม่เคยปล่อยให้ Fan-club นะคะ และติ่งอย่างพวกเราเนี่ยนะคะ เหงาใจนะคะ คุณแม่ก็จะมีมุมแซ่บๆเวอร์ๆนะคะ มาฝากพวกเรานะคะ แล้วเมื่อล่าสุดนะ คุณแม่ก็โพสต์ภาพที่เซ็กซี่ เรียกว่าทำให้ชาวเน็ตนี่ตาค้างกันไปเลยทีเดียว มาดูภาพนี้ภาพแรกนะคะ นี่คือภาพแรกนะ ยังไม่เท่าไหร่นะคะ แต่บางคนก็ร้องว้าวกันแล้วจริงๆนะคะ ภายใต้เสื้อแจ็คเก็ตสีชมพูหวานนะคะ คุณแม่ก็แอบซ่อนความเปรี้ยวแซ่บเอาไว้นะคะ แล้วก็โชว์ความเซ็กซี่ดูมๆนะคะ ท่อนบนให้เห็นแบบเบาๆ แต่ที่แซ่บไปยิ่งกว่านั้นมาข้ามมาดูกันเลยนะคะ กับภาพที่คุณแม่ชมนั่งหันหลังค่ะ แล้วก็โพสท่าอยู่ริมสระว่ายน้ำ กับท่อนล่างที่ดูเหมือนจะเป็นชุดว่ายน้ำที่ไม่ต้องโชว์อะไรมากมายนะคะ พวกเราก็วิววิวกันไปเลย สะบึมบรือจริงๆค่ะ สวยงามอร่ามตาจริงๆนะคะ คุณแม่ชมค่ะ ดิฉันยกให้เลยนะคะ เป็นเบอร์หนึ่งค่ะ เป็นมามี่เบอร์หนึ่งค่ะ สวยงามไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ พวกติ่งๆทั้งหลายนะคะ คงจะถูกใจตบมือกันกรี๊ดกราดนะคะ มาค่ะ มากดไลค์นะคะ กดคอมเมนต์นะคะ ใครมีคอมเมนต์อะไรฝากไว้เลยนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากจริงๆเลยนะคะ แล้วอย่าลืมพลาด แล้วต้องไม่ลืมพลาดนะคะ อุ๊ยตายแล้วปากสั่นค่ะ ไม่พลาดคลิปถัดไปของเรานะคะ เราจะนำเรื่องราวที่เรียกว่า ทุกคนไม่รู้ไม่ได้แล้วนะคะ มาในช่องของเรานะคะ ช่อง Dear Supta นะคะ ซุปตาที่รักนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย